สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับร้านเล็กๆแต่ดังครับที่ ลพบุรีครับร้านมัดหมี่อาหารไทยพวนนะครับ เชียวชวนชิมนะฮะถ้าเส้นทางจะลึกลับหน่อยแต่ค้นหาใน Google ได้นะครับ Google Map เปิด สิบโมงปิด สี่ทุ่มครับผม ก็เป็นร้านอาหารสำหรับ คนพื้นที่ที่รู้ทางจริงๆนะครับ โอ้ออกรายการแจ๋วด้วยนะครับ ตี๋อ้วนชวนหิว นะฮะ นี้มีเพิ่มบอกว่าปลาร้าสับปลาส้มทอดแกงส้มพวนใส่ปลาร้า อา อาหารลาวพวนนะครับมาชิมกัน แล้วก็มีประกาศนียบัตรด้วยนะครับร้านมัดหมี่อาหารไทยพวน นะครับ ของดีจังหวัดลพบุรีรับรองโดยหอการค้าจังหวัดลพบุรีครับ เห็ดถอบด้วยนะครับเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะนะฮะตามภูเขาแต่ถ้าเห็ดถอบมันจะเรียกไปทางเหนือ เห็ดโคนในน้ำเกลือแล้วก็ไข่มดแดงในน้ำเกลือครับ น่าสนใจมากไข่มดแดงนี่เท่าไหร่ครับ
ในน้ำเกลือ
นี่ครับไข่มดแดงในน้ำเกลือตาภูเขานะฮะ นี่ป๋องเท่าไหร่ครับ ไข่มดแดงสองร้อยครับกระป๋องละสองบาทร้อยบาท โดยบริษัทอาหารเชียงใหม่อุตสาหกรรมจำกัดนะครับ น้ำหนักเนื้อหนึ่งร้อยกรัมคือหนึ่งขีดฮะ
แกงเห็ดหอบ
ครับนี่ก็
เอาคุณหลานหายไปเลยเนี่ย
แกงคั่วหอยขมเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะนะฮะถ้าทางเหนือเรียกเห็ดถอบ ถ้าอีสานเรียกเห็ดเผาะ ก็ใส่หน่อไม้ครับดูสีดูแล้วก็หน้าตาน่าจะน่าทานครับสุดยอด นี้อะไรครับปลา
ปลาร้าค่ะปลาร้าสับ
ปลาร้าสับนะครับ
แต่สุกนะแต่สุก
ปลาร้าสับไข่ต้ม เป็นปลาร้าสุกนะครับ
อันนี้ปลาส้มค่ะ
อันนี้ปลาส้ม
ปลาส้มค่ะ
นี่ครับปลาส้มโอ้โหว่าน่าทานมากครับ
นี่มีซันไลส์
ไข่เจียวน่ากินที่ป่าย ที่มีสำไรภาษาอังกฤษแปลว่า
สุดยอด นี่ครับก็ หอยนะครับเห็ดกับหอย อืมอร่อยมากครับหนึบมาก
เอาข้าวไว้ตรงเก้าอี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับเห็ดเผาะฮะ อืม
โอเคไหมคะ
มันจะเด้งที่ผิวแต่ข้างในนุ่มๆอร่อย
พอได้นะคะ
ดูกินกันเลย
ครับ
โอ้ยอันนี้ยำยำเห็ดรวมค่ะ
ว่าแล้วโอ้
ยอดครับ
กุ้งใหญ่ไปมั้ยเนี่ย ถ่ายยัง อืมข้าม อ่ะ
นี่มาอย่างครับ
ไอ้ไม่เคย
ยำเห็ดรวมค่ะยำเห็ดรวม
ยำเห็ดรวมกุ้งโอ้โหสุดยอดหน้าตาน่าทานมาก
ถ่ายยังครับถ่ายแล้วครับช้อนช้อนนะ
นี่มาลองปลาร้าสับ ขอขอนิดนึง อืม
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
ปลาร้าสับมาชิมกัน
ไม่ใช่มา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาอีกแล้ว นี่
น้ำจิ้มปลาเนื้ออ่อน
อืม อืม อร่อยมากครับ สุดยอดครับคลุกข้าวกินปลาร้าสับนี่ สุดยอดจริง
บังนะบังโอตังบัง
ๆอาหารลาวพวนครับ
บอกว่าเมื่อตอนตอน เดินไปกินข้าวผัดข้าวมา
นี่ปลา
ปลาดุกฟูไข่เค็ม
ปลากาย แล้วก็นี่
มีหกอย่าง
ปลาดุกฟูไข่เค็ม โอ้โห อาหารนี่ แค่เห็นหน้าตาก็รู้แล้วว่ารสชาติอร่อย พูดจริงๆนะ พริกขิงไข่เค็มครับ อันนี้ก็อาหารภาคกลางครับ อร่อยครับ กรอบร่วน
มีหน่อยหนึ่ง
อืม สุดยอดจริงๆครับ อร่อยมาก นี่ก็ยำเห็ดกับกุ้งครับ ยำจะไม่ค่อยเผ็ดนะแล้วก็ไม่ค่อยเปรี้ยว แต่ก็ ใช้ได้ครับ อร่อย
สุก ปลาร้า
ปลาร้าสุกใช่ปลาร้าสุก